ขยับเป็นโดน อีกหนึ่งตัวครับไซส์สวยๆอ้วนเลยนะไข่ด้วยนะ นี่ ทำง่ายๆนะครับเมนูวันนี้ เหยื่อตัวนี้เด็ด ดู เต็มฝ่ามือ อย่างใหญ่อะ
มานะหาทุกอย่างที่กิน มานะกินทุกอย่างที่หา เพราะผมคือมานะจัง
โคตรใหญ่อะ
หากินง่ายๆแบบวิถีชาวบ้าน
ผมนึกว่าปลากด สุดยอดเลยปิดท้ายด้วยนะครับขาดไม่ได้ ใบโพธิ์ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมานะจังครับวันนี้มาเจอกันตอนบ่ายๆมาตกปลาครับสลิดหมายใหม่ครับ เดี๋ยวไปดูกันต้องลองอ่อยด้วยนะไม่รู้จะกินป่ะไปดูกันครับ ตัวแรกมาแล้วโคตรใหญ่เลย หมายใหม่ โคตรใหญ่อะ เกินฝ่ามืออะหลุดแล้วครับ เดี๋ยว ให้ดูครับตัวนี้ใหญ่ ตัวแรกประเดิมได้สวยครับ ใหญ่มากครับตัวนี้ ท้องป่องเลยไข่ด้วยอย่างเงี้ย นี่นึกว่าจะไม่โดนแล้วครับนึกว่าปล่อยโอ้ยหลุดดีนะครับหลุดข้างบน เดี๋ยวจับปลาก่อน ตัวนี้รุ่นๆครับ มันดูดไปทิ้งแล้วผมนึกว่ามันหลุด มันดูดซ้ำอะไรวัดเลย โอ้โห ยังใหญ่ โอ้โหไม่โดนอมมิดเลยใช่ไหม
เขาหย่อนตรงนี้ไปเลย
ตอด อุ้ยโดนแล้วครับใสสวยๆ นี่ โดนแล้ว ใส่รุ่นๆครับ
จับไหมจับไหม จับไหม
ใส่กำลังห้าวเลยใส่นี้ หย่อนลงไปกินเลยแจ๋ว นี่ หนึ่งตัวครับอ้วนๆเลย บึ๊บ บึ๊บ มะพร้าวเจ้า โดน ดูดเป็นติดครับดูดเป็นติดสายสวยเลยใหญ่เลยครับตัวนี้ ขยับเป็นโดน อีกหนึ่งตัวครับไซส์สวยๆอ้วนเลยนะไข่ด้วยนะ ไม่โดน บุ๊บบุ๊บ บุ๊บโอ้โหตกน้ำ นั่นใหญ่ โอ้โห ไม่โดน อุ้ย ดีครับมันหลุดข้างบน <laughs> เกือบไม่ได้กิน นี่ ลายยังสวย ดึก นี่ กินสนิทดีจังเลยครับ ลุกก่อน นี่อีกหนึ่งตัว ชับชับ อ้วนเลยครับท้องป่องเลยน่าจะไข่ตรงนี้ ครับมาดูผลงานวันนี้ครับตกปลาสลิดได้หลายตัวครับนี่ เห็นไหมแช่น้ำแข็งไว้ครับท้องมันจะได้ไม่ผุ นี่เห็นไหม ได้เมนูกับข้าวแล้วครับวันนี้ ครับวันนี้เดี๋ยวผมไปทำเมนูข้าวผัดปลาสลิด กินกันครับ ดูว่า จะทำแบบไหนไปดูกันครับที่บ้าน ครับมาวันนี้มาทำเมนูข้าวผัดกัน ข้าวผัดปลาสลิดนี่ใส่กระเทียมสับ ไม่มีสูตรครับ ทำตามใจชอบ นะ ให้หอมเลยนะ หอมแล้วหอมแล้ว เหลืองแล้ว ใส่ไข่มาเลยครับ นี่ไม่ใช่ไข่เป็ด เร่งไฟให้มันหอม นี่ไข่เริ่มสุกดีครับ ใส่ข้าวไปเลย ไม่ใช่ข้าวเย็นนะครับมันจะได้ เป็นเม็ด ผัดให้ไข่เข้ากับข้าวเลย ผัดง่ายๆ หอมเลยนะครับ หอมกลิ่นกระทะ นะ ใส่พริกไปครับ นะ สีสันสีสัน นะผัดให้ข้าวมัน เป็นเม็ดเลย ปรุงเครื่องครับ ฝาเขียวใส่ลงไป น้ำปลาใส่ไป ซีอิ๊วขาวใส่ไป พอแค่นี้ ผงนัวหน่อยครับ พอ นะ หอมทีเดียว ผัดแห้งๆ กินกับพริกน้ำปลานะแซ่บๆมาดูพระเอกเราลงครับ นี่ปลาสลิด แล่แล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วเอาไปทอดครับใส่ไปเลย ไหมน่ากินไหม เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี มา สุกแล้วครับเดี๋ยวใส่ต้นหอม นี่ ทำง่ายๆครับเมนูวันนี้ อย่างแจ๋วอะ ไปเสร็จครับ เดี๋ยวชิมสักหน่อยเผื่อขาด พอดีแล้วครับ ไปครับเดี๋ยวกินข้าวกัน ครับนี่ข้าวผัดปลาสลิดเสร็จแล้ว น่ากินไหม ฟันขมงเลย นี่ ไหนถ้วยเลย พริกด้วยปลาด้วย นะ นี่ มีต้นหอมแก้ม นี่ครับพริกน้ำปลา เดี๋ยวชิมเพียวๆก่อนนะครับ ดู มีปลาสลิดอยู่ด้วยเห็นไหม เพิ่งเคยทำครั้งแรกครับเมนูนี้ อร่อยเฉย ปลามันกรอบ พริกน้ำปลาราดเข้าไป นะ นี่กินให้โดนพริกด้วย อร่อยเฉยอะ ต้นหอม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป หาทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่หาครับ ขอบคุณครับ